สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งอันควายอีกแล้วค่ะ ควายอยู่ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะคะ เพราะว่าควายเขาจะเอามาเลี้ยงอยู่ท่งนี่ค่ะ ทีนี้ก็จะเมือบ้านละ กำลังข้ามถนน กำลังข้ามถนนอยู่ ผ่านไปแล้วก็ตั้งหลายตัว อันนี้เป็นส่วนหน่อย โอ้ อันนั้นคือย่างอันแท้ คือย่างค่อยแท้ เอา คือท้องเบ่งแท้นะ หนักท้องติ หนักท้องหลายเลย เดี๋ยวทางพุ้นไปหลาย ข้ามทางมาหลายเติบละ โอ้ เซาเมื่อย มาเซาเมื่อย แม่นสิได้ลูกบ่ คือยืนโซ่แท้ เล็มหญ้าแน่แล้วเด็กน้อย โอ้ ทางพี้หลาย ข้ามมาทางพี้หลายละ เหลือส่วนน้อย โอ้ย กินหญ้าจนท้องเบ่ง ท้องเบ่งอ่องลอง มาอีกแล้ว โอ้ มาทีละตัวสองตัว โอ้ย มีแต่ตัวเบ่งๆ มันกินหญ้าอิ่มแล้วยามมื้อแลง ผู้ใดมาอีกแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ข้ามมาก็มากินหญ้าทางนี้อีก ที่จริงมันนั่น 4 โมง 5 โมงอะ แต่มันยังแดดอยู่นะ ฝนไปแล้วก็เหลือแต่แดด แดดแจ๊ดขนาดเลย โอ้ ตัวนั้นแล่นมาเลยนะ เป็นขบวนมาเลย มาโฮมกัน มันเป็นหยังคือยืนมางูจะโลจะเลอยู่วะ เฮาบ่ไปเลย เฮาบ่ไปกินหญ้าเลย พุ้นยืนเบิ่งหมู่ หมู่กำลังจะขวามทาง กำลังจะข้ามถนน ข้ามมาแล้ว โอ้ ท่าหมู่เลยเนาะ ข้ามถนนมาแล้ว แต่ตัวอันเบ่งๆ เลย กินหญ้าอิ่มเนาะ มีแต่ตัวอ้วนๆ ผู้ใด แต่ตัวอ้วนๆ ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงกินหญ้าละ หัวควายมันสิท้องเบ่ง กินหญ้ามีแต่ตัวเบ่งๆ เนาะ อ้วนจนย่างฮอดยากเลย
เล็บมาแต่ใต้
ฮะ
เล็บมาแต่ใต้
มาแต่ใต้พุ้นติ ก็สิอ้วน ก็สิเบ่งนี่พุ้นน่ะ โอ้
กินน้ำอยู่น้ำ
กินน้ำ
น้ำ
เบิดแล้วบ่คะ
ยังพุ้นล่ะ ชุดใหญ่อยู่ข้างหลัง
ยังชุดใหญ่บ่ อันทางหน้าพุ้นก็เคยมีซั่น
มีอยู่ครับ
หักบ่หลายบ่
ก็ส่ำกันนี่แหละ
ส่ำกัน หลายเด้เนาะ ควายนี่
อยู่ข้างหลัง
หมู่ใหญ่นะ
ใหญ่ครับ
หมู่ใหญ่บ่คะ
ครับ
ฮอด 100 200 พุ้นบ่นี่
บ่ฮอดดอก 200
ทางพุ้นเด้ ทางในป่าพุ้นเด้
ป่าก็สิส่ำกันนี่แหละ
ส่ำกันนี่ละติ พุ้นเด้ คะ รวมกันน่ะนะ รวมกันหลายๆ นะ 200 ฮอดบ่คะ 200 บ่ฮอด 100 ปลาย
เจ้าละบ่หลาย
เจ้าละบ่หลายติ มีหลายก็บ่หลาย บ่หลายเจ้าติติ มีเจ้าละ 10 บ่
ผู้ละ 10 ละตีเฉลี่ยแล้ว มีอยู่ 11 เจ้า
11 เจ้า ประมาณ 100 ปลายเนาะ
100 ปลายนี่นะ
ประมาณ 100 ปลาย
เจ้าของตู้ใจผู้เดียวเลย 30
โอ้
30 ตัวของเรา
มีแต่ของตู้ใจหั่นแหละติ
ใจหลายกว่าหมู่
โอ้ ขออื่นละ 10 กว่านั่นแหละติ
100 กว่าอยู่ดอก
100 กว่าอยู่ดอกเนาะ ถ้าเบิ่งหมู่อันหมู่ทางหลังอีกหมู่หนึ่ง อันนั้นไปละ ไปไกลแล้ว
ใหญ่
ไปไกลแล้ว
กำลังมา
กำลังมาทางหลังว่าติ กำลังข้ามทางมา
โอ้ อยู่ใต้
อยู่ใต้อยู่บ่คะ
โอ้ หลายใต้
ยังไกลอยู่แม่นบ่ กำลังอันนี้หมู่หนึ่งอีก ไปท่องหลาย ไปท่องหลาย เข้าบ้านท่องหลาย โอ้ ลงลอยน้ำแหละ มันฮ้อนเห็นเนาะ ควายมันร้อน มันก็เลยอาบน้ำ โอ้ย น้ำบ่เลิกเนาะ น้ำเพียงนั้นนะ พอดีย่างดิ โอ้ เขายาว เอาสิมานี่บ่ สิขึ้นมานี่บ่ ฮะ สิขึ้นมานี่ติ ตัวนี้กินหญ้าก็ป้องป้องป้องเลย บ่ลงไปนำหมู่เลยตัวนี้ ป้องป้องป้อง เอาขึ้นมานี่บ่ ขึ้นมานี่ติ ขึ้นมาทางไหนบัดนี้ ป้อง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  ไปทางไหน ทางไหน ทางไหน โอ้ โอ้ อย่า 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 ตื่นบ่ ตื่นบ่ ตื่นคนบ่ <laughs> มันตื่นยัง ตื่นแล้ว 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 โอ้ ไปทางไหน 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 กำลังว่าจะขึ้นรถตื่นน่ะนะ ไป ไปติ ไป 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 ข้ามถนนหนทาง นี่ ข้ามถนนหนทาง ปู้ ขี้ตมยังอันโอบอยู่เลย ขี้ตมฮะ ขี้ตมยังโอบอยู่ ฮ้อนหลายยังโอบอยู่ติ ขี้ตม พอดีข้ามทางแล้วพอดี หมู่นี้ก็ไปละสุดละ เหลืออีกหมู่หนึ่งนะพ่อเนาะ ยังไกลแท้ ยังไกลไกล เพิ่นมาข้ามหมู่นะ อันนี้ก็คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า อย่าลืมกดติดตามช่องกิตติมาสาวบ้านดอนด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า